แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้า วันเสาร์นะครับก็มาพบกับผมเช่นเดิม ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ ยึดมั่น ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ พี่น้องได้ชมได้ดู ได้สัมผัสพิจารณากับ เทพสตราในตำนานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เช้าๆก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันหยุดยาว อีกหลายวันนะครับก็ว่า เป็นวันฉัตรมงคลด้วยแล้วก็ ชดเชยนะครับ เพราะว่ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะ นะครับ ก็พี่น้องทุกท่านส่วนมากก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้ บารมีหลวงพ่อคุ้มครองนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพ ทุกๆท่านนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำมีด ด้ามงาฝักงาของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดจักรนารายณ์ นะครับ มีดจักรนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ถือว่าเป็นมีดที่พบเจอได้น้อยนะครับ เขาบอกว่า100 เล่ม จะเจอประมาณ1เล่มหรือ2เล่มไม่เกินนี้นะครับ เพราะนั้นก็ ถือว่าเป็นมีดที่หายากนะครับ เพราะนั้นเมื่อได้มีโอกาสได้มาก็ จะมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ มีดจะมีความสวยงามนะครับ งามีความฉ่ำถือว่าการเก็บรักษาจะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีด เล่มนี้ผมก็ได้มาจาก ตระกูลลูกศิษย์คนสนิทของพ่อเดิมเลยนะครับ ก็ถือว่าได้มีโอกาสได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านนะครับ แต่ละคลิปวิดีโอก็ประมาณ10 นาทีนะครับเนี่ยไม่เกินนี้ นะครับ สวยงาม ความฉ่ำของงานะครับ ชัดเจนมากๆเลย นะครับ เนี่ย ความแห้งนะครับแม้ก็ถือว่า แต่ละเส้นนะครับ สวยงามละเอียดปราณีตมากๆนะครับ ก็นำให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ แล้วก็เป็นด้ามตัดด้วยนะครับ ก็ถือว่าพิเศษสุดๆแล้วนะครับเพราะว่า ด้ามตัดก็จะ ไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะครับ เมื่อได้มาเมื่อได้พบได้เจอแล้วผมก็ พยายามจะเก็บมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สวยงามนะครับใบเหล็กหรือว่าโลหะ ถือว่า มีความแข็งแรงนะครับมีความแห้ง คราบไข่ต่างๆก็ เรียกว่าคราบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ ความแห้งของโลหะหรือว่าเหล็กนะครับเพราะว่าเหล็กโบราณที่นำมาทำ มีดนะครับก็จะมีความแข็งแรง มากๆนะครับ ไม่เหมือนเหล็กปัจจุบัน นะครับที่สนิมกินง่ายถ้าเป็นเหล็กโบราณนี้ สนิมจะกินยากนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของ โลหะหลายๆอย่างนะครับ ก็นำให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่แหละถือว่าเป็นมีดที่ น่าเก็บมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ พี่น้องก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับ เก่าในเก่านอกนะครับสภาพอย่างนี้ถือว่า สภาพที่เก็บถือว่าดีมากๆนะครับ ไม่ได้วางไว้ที่หิ้งธรรมดา นะครับ เพราะว่า บ้านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการเก็บรักษา วัตถุมงคลนี้ก็ จะดีมากๆนะครับส่วนมาก ก็จะเก็บไว้ในตู้เซฟนะครับ ก็ นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับในแต่ละวัน ก็ ด้วย ความรัก ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะครับนี่แหละสัจจะความจริงใจประพฤติสิ่งใดก็ให้ได้จริงนะครับ ก็จะนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับตามนี้เลยพี่น้องท่านใดสนใจอย่างไรก็ ลองทักเข้ามานะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับ ID Line ก็เบอร์เดียวกัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมถ้า คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจ ที่จะทำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่ผมนะครับ มีกำลังใจหรือไม่มีผมก็จะทำนะครับ จะพยายามนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันทุกๆวัน นะครับโดยเฉพาะเมื่อวานก็ได้มีโอกาสไป กราบไหว้ขอพรนะครับ บารมีของครูบาอาจารย์ที่จังหวัดนครสวรรค์มานะครับ วัดแรกก็ไปกราบไหว้หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล นะครับ หลังกองบิน4อำเภอตาคลีนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งมาก็ประมาณ10กิโลนะครับไม่เกิน20ก็ข้าม เลียบทางรถไฟ มาที่วัดหนองโพนะครับ มาลอดมีดจากนารายณ์เล่มใหญ่ แล้วก็ขึ้น ไปกราบไหว้ หุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อเดิมนะครับที่กุฏิ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ ไหว้ ขึ้นไปไหว้ ที่มณฑปนะครับซึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมขนาดเท่าตัวจริงหลวงพ่อเดิมเลยนะครับที่กรมศิลปากร หล่อมานะครับ เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้มีโอกาสไป สัมผัสกับอารยธรรมเก่าๆนะครับหลังจากนั้นก็วิ่งเลียบมาทาง มโนรม นะครับ ผ่านมาทาง ดักขนนนะครับก็ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปไหว้ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับถือว่าโชคดีนะครับ ไปทีก็ถือว่าต้องให้คุ้มนะครับหลังจากนั้นก็ได้ไป ธุระนะครับที่ จังหวัดอุทัยก็ช่วงนี้ก็ถือว่าชีพจรรองเท้า อย่างต่อเนื่องนะครับก็เพื่อไป นี่แหละ ไปสรรหาเสาะแสวงหามานะครับวัตถุมงคล เพื่อนำมาให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นกันนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลแต่ละเล่ม ที่ผม ได้มีโอกาสนำมาก็ ถือว่าผมพิจารณาแล้วนะครับ ถูกต้อง ตามลักษณะ ที่เราหากันนะครับเพราะว่ามีดแต่ละเล่มเนี่ย ส่วนมากผมเจอแล้วถ้าผมชอบนี่ก็ ต้องหาวิธีที่จะหานิมนต์ท่านมาให้ได้นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างเงี้ย นี่แหละคนเราความรักความศรัทธาเนาะ นะครับ ก็ ถือว่าได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับจงใช้พิจารณาญาณในการเข้ามาฟังและการชม นะครับ เพราะว่า ก็เรียกนานาจิตตังนะครับ คนเราจิตใจไม่เหมือนกัน เพราะนั้น บางคนก็มีความรักมีความศรัทธาบางคนก็ไม่ศรัทธานี่ก็ไม่ว่ากัน นะครับเพราะว่าวัตถุมงคล ก็อยู่กับบุญวาสนานะครับไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วอยากได้ก็ได้อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราบุญไม่ถึงวาสนาไม่ถึงก็ถือว่ายากนะครับ แต่บางคนมีความรักความศรัทธา มุ่งมั่นที่จะหานะครับ เงินทองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หายากนะครับแต่ เมื่อด้วยความพยายามความมานะ ความอดทนนะครับที่จะ แสวงหามานะครับบางทีบางท่านก็ นี่แหละด้วยความศรัทธาก็ได้มานะครับ เอาล่ะพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับเพราะว่าในแต่ละคลิปวิดีโอก็ ผมจะพยายามกระชับเวลาให้มากขึ้นนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์นะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ